ลูกแชร์และผู้ที่ลงทุนออมเงินบ้านแชร์ซ้อปลามาดามลูกเหนียงจังหวัดสงขลาก็เดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับท้าวแชร์ครับหลังจากปิดบัญชีไม่ยอมจ่ายเงินลูกแชร์และผู้ที่ออมเงินครับ ลูกแชร์และผู้ออมเงินกว่า ห้าสิบ คนครับนำเอกสารออมเงินและเล่นแชร์เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาขอให้ดำเนินคดีกับนางสาวกมลวรรณปิ่นทองพันธ์เจ้าของบ้านออมเงินซ้อปลามาดามลูกเหนียงหลังปิดบัญชีธนาคารไม่ยอมจ่ายเงินออมให้กับผู้ลงทุนและประกาศวงแชร์ล่มครับทำให้ลูกแชร์ที่ส่งเงินไม่สามารถเปียร์แชร์ได้ ผู้เสียหายคนหนึ่งก็บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ครับได้ซื้อสินค้าจากนางสาวกมลวรรณซึ่งก็ได้ไลฟ์สดสายขายสินค้าแล้วก็ถูกชักชวนให้เล่นแชร์ออมเงินแล้วก็ออมทองครั้งแรกเนี่ยลงทุนไป สองหมื่น บาทแล้วก็ได้รับค่าตอบแทนทุกเดือนครับจึงตัดสินใจขายรถยนต์ได้เงิน สองแสน บาทแล้วก็นำมาลงทุนออมเงินอีกแต่ว่าภายหลังครับนางสาวกมลวรรณประกาศวงแชร์ล่มและไม่มีเงินจ่ายคืนจึงแจ้งความดำเนินคดีครับ นายชัชวาลบำรุงวงศ์กลุ่มทนายใจดีก็บอกว่าคดีนี้ครับมีผู้เสียหายทั่วประเทศและผู้เข้าแจ้งความวันนี้กว่า ห้าสิบ คนส่วนใหญ่เป็นผู้ลงทุนออมเงินดอกเบี้ยอัตราสูงนะครับแล้วก็ผู้ร่วมเล่นแชร์ที่ไม่ได้เงินหลังมีการประกาศวงแชร์ล่มมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทและอาจจะมากถึง ห้าสิบ ล้านบาทนะครับเพราะว่ามีผู้ร่วมลงทุนออมเงินและเล่นแชร์อีกจำนวนมากที่ยังไม่มาแจ้งความร้องทุกข์ ส่วนคดีที่นางสาวกมลวรรณอ้างว่าถูกชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเข้าค้นบ้านและยึดเงินสด สิบ ล้านบาทและทองรูปพรรณอีก หกสิบ บาทเมื่อหลายวันก่อนและยักยอกเงินไป ห้า ล้านบาท วันพรุ่งนี้ครับหัวหน้าชุดสืบสวนจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวกมลวรรณฐานความผิดแจ้งความเท็จและหมิ่นประมาทครับ